สวัสดีครับแฟนเพจทุกๆท่านครับ ผมนิรันดร์กันเติมครับ หลังจากที่ผม โพสต์ ลงไปนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ โพสต์นี้นะครับ มีผู้คนเข้ามาติดตาม เยอะมากเลยนะครับ แชร์ไป หนึ่งพันสามสิบสอง ครั้งนะครับ แล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์ หนึ่งพันห้าร้อย คอมเมนต์นะครับ โพสต์นี้นะครับที่บอกว่า นี่พวกเรากำลังจะเสีย กำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้วหรือนี่นะครับ ในขณะที่ผู้คน กำลังเผชิญภัยต่อโลก ความอดอยาก ตกงานไร้ที่อยู่ เพราะรัฐไม่มีเงินพอจ่ายให้ทั่วถึงนะครับ หมอพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ ต้องเป็นด่านหน้าต่อสู้ เสี่ยงภัยกับโรคร้าย กำนันผู้ใหญ่บ้านกลับยื่นคำขาด ขอค่าเสี่ยงภัยเพิ่ม ไม่งั้นจะลาออกนะครับ จากโพสต์นี้นะครับ ก็มีผู้คน เข้ามาแสดงความเห็นเยอะมากนะครับ ผมก็จะมา อ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ ที่ แฟนเพจ ได้คอมเมนต์เข้ามาในโพสต์นี้นะครับ <coughs> ก็มี ความคิด ที่ ตรงกันหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่า แบบนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็ถ้าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านฟังอยู่ก็ ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ ในเพจของผมเองนะครับ นิรันดร์กันเติมนะครับ ก็ผมจะอ่านให้ฟังครับ นะครับ ก็มี คุณ ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับ เป็นเพื่อเอาสี เครื่องแบบราชการ ไปใช้กับธุรกิจที่บ้านตน เผื่อเจ้าหน้าที่ จะเข้าตรวจสอบความผิดปกติของอาชีพ ในครอบครัวตน ส่วนใหญ่ ที่เป็นกัน ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรอก ส่วนน้อยที่คิดถึงส่วนรวม นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์โอ้เยอะมากเลยนะครับ มันเป็นพันห้าร้อยคอมเมนต์นะครับ ผมจะยกแค่ มาไม่กี่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ผู้ใช้เฟซชื่อว่าใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปนะครับ ก็บอกว่า คนที่ควรเรียกร้องมากที่สุดคือหมอและพยาบาล ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทำไม ไม่ลาออกไปเลยนะครับ แล้วก็แม่เอ่ยผู้ใช้เฟซว่าแม่เอ่ยนะครับ ก็บอกว่าลาออกไปเลยจ้า ตาสีตาสา เชิญตามสบาย เข้ามาดิ้นรนเอง หมอพยาบาลนู่น สมควรเรียกร้อง นะครับ แล้วก็ มี ผู้ใช้เฟซว่าพี่น้องขนมบ้านสวนนะครับ ก็บอกว่า ไม่จริงมันมั่ว มันถามกำนันผู้ใหญ่บ้านคนอื่นหรือยัง ไม่ใช่เอาลายเซ็นที่เซ็นประชุมไปอุปโลก อย่าเหมารวมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ดีก็มีปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่ง นะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ แล้วก็มี อีกนะครับ ครับให้ลาออก ให้หมดเลยครับ แล้วเลือกตั้งใหม่ให้อยู่ในวาระห้าปี ไม่ต้องกังวลอยู่นานยิ่งเหลิง ก็ ผมว่าสี่ปีก็พอนะฮะไม่ต้องถึงห้าปีนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ เอ่อ ลาออกสักทีเถอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประสิทธิภาพ อยู่ก็เปลืองภาษีประชาชน ควรยกเลิกไปตั้งนานแล้วนะครับ เชิญค่ะ ที่จริง สี่ปีก็พอนะ หมู่บ้านจะได้เจริญ นี่หกสิบปี ไม่มีความก้าวหน้าของงาน นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ ประเทศชาติกำลังแย่ หัวสมองพวกมัน อยากจะได้เงิน ห้าพัน อีกคิดได้ไงนะครับ แล้วก็ ปากบอกว่าได้ดี ปากบอกว่าไม่ดี แล้วทำไมไม่พากันลาออกล่ะ จะทนด้านอยู่ทำไม ยังมีคนที่เขา อยากจะเป็นอีกเยอะ ก่อนลงสมัครไม่รู้หรือไงว่าเงินเดือน เขาเท่าไหร่ อันที่จริงก็สมควรออก อย่าห้าม อันที่ จริงไม่ควรอยู่นานด้วยซ้ำ สองปีเลือกครั้งจะได้กระตุ้นการทำงานอยู่นานแล้วขี้เกียจ นะครับ แล้วก็มีอีก ลาออกเลย อยู่ก็ไม่มีประโยชน์ จะได้เลือกใหม่ หน้าด้าน ขู่เป็นหมาเลย ออก ให้มันจริงเถอะ ออกไปแล้วจะเอาจริง จะเอาเงินไหนมาแดก ไปทำอาชีพอื่นแม่งหาแดกไม่ได้เท่านี้หรอก นี่ก็ด่าแรงครับ เป็นคอมเมนต์ที่ก็แรงแรงอยู่นะครับ ใครที่อยากอ่านก็เข้าไปอ่านได้นะครับ ในเพจของผมนะครับ ในโพสต์นี้นะครับ แล้วก็มีบอก อย่าอดทนค่ะ เชื่อ เสียงหัวใจของพวกคุณค่ะ ลาออกที่ว่างคนที่เขามีความสามารถจะได้สมัครมาทำค่ะนะท่านใดทำดีก็ขอเป็นกำลังใจ ท่านใดเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้เชิญค่ะ วิกฤตแบบนี้ทำให้เห็นสันดานที่แท้จริงของคน คราวหน้า อย่ามาเสนอหน้าลงสมัครนะคะ คงมีแต่ควายเท่านั้นที่จะเลือกมึงกลับมา ผมอ่านพันกว่าคอมเมนต์นะฮะพันห้าไม่มีใครเห็นดีเห็นชอบด้วยเลย ที่จะขอเงินค่าเสี่ยงภัย ห้าพัน บาท แต่คลิปนี้ผมก็ทำขึ้นมานะ ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังครับ <coughs> อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าหน้าไม่อายแผ่นดินยามวิกฤตชาติมาสร้างความอัปยศนี่หรือผู้นำปิ้งปลาคาเตาแต่ปลานั้นยังดิ้นแด่วๆอยู่เลย พี่น้องเอ๋ยอดสู้นำความคิดปัญญานะ แล้วก็มีอีกนะครับ ไปเลยจ้า มีเหมือนไม่มีวันๆดีแต่จะนินทาลูกบ้านนะ ใครเลี้ยงใครสอพอประจบเก่งก็ช่วยเหลือกันดี ใครไม่ประจบสอพอพวกนี้มัก อะไรเนี่ย มักไม่ เอ้ยพวกนี้มักละเบาหูคนอื่นให้ไม่ชอบด้วยบุคคลน่ารังเกียจในสังคมนะ คนก็บอกว่าลาออกไปเลยครับ คนดีๆเขาจะได้อยู่ทำงานกัน คนคิดไม่ดีเท่านั้นที่คิดแบบนี้ เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันต้องเป็นที่พึ่งให้ลูกบ้านสิครับ ปล่อยให้ลาออกไปเถอะค่ะ พวกไม่มีประโยชน์ แต่คิดเอาเองว่าตัวเองมี แล้วถ้ากลับมาสมัยหน้าสมัยใหม่ ไม่ต้องรับเข้ามาอีกนะคะ คนประเภทนี้รกและเปลืองงบเงินภาษีประชาชนมาก นี่มันเป็นอะไรที่กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องไปคิดแล้วนะฮะว่า ตัวเอง ทำดีหรือเปล่านะฮะเป็นพันห้าคอมเมนต์นะครับพันห้าร้อยคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์ด่าหมดเลยนะครับ ผมก็อ่านให้ฟัง แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มก็เข้าไปเพจผมนิรันดร์กันเติมนะครับ ก็เข้าไปดูโพสต์นี้แล้วก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ คุณนั่นแหละครับ คุณนั่นแหละคุณที่ดูผมอยู่เนี่ย ดูแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วก็ กดติดตามเพจผมให้ด้วย ขอบคุณครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผมนิรันดร์กันเติม